พวกเธอช่วยครูทีตา ครูอีบ้าตายโกงพ้นแล้วนี่เธอว่า คือปนีโลพอดีว่าวันนี้มี inbox เข้ามาครูในเพจว่าเขากำลังเจอปัญหา แล้วก็อยากให้ครูช่วยแก้ปัญหานี้หน่อย แต่ครูก็แก้ไม่ได้เธอว่า ครูก็เลยต้องการอยากให้พวกเธอแนะนำครูหน่อย คือปันนี้ลูกครูจะสมมุติว่าเด็กผู้ชายคนนี้ชื่อว่า นายเก ชื่อนายเกนะ ส่วนโบเด็กเขาครูจะสมมุติว่าเป็นเด็กหญิงบีแล้วกัน คือปันนี้ลูก นายเอเนี่ย เขามีลูกอยู่สองคน แล้วก็หย่ากับภรรยาเป็นที่เรียบร้อยเรียกว่านายเอเป็นพ่อไม้ลูกติด แล้วก็ไปได้กับแม่ไม้ลูกติดคือนางบี แล้วก็ไปได้กัน แต่นางบีก็มีลูกติดอีก3 คนนะลูก มีลูกติดอีก3 คนด้วย ก็เลยกลายเป็นว่ายังไม่ตำไรกันทีสองคนนี้ได้กันลูก5 คนแล้ว แล้วปัญหามันไม่ใช่เท่านั้นลูก นายเอเนี่ยบอกครูว่า วันแรกแต่งงานแล้วก็อยู่ด้วยกัน ลูก ของ นางบี ก็มาหงา แล้วก็ทะเลาะวิวาทกันอะไรประมาณนี้ฮะ แล้วก็นางบีก็เล่นมาเลย เล่นมาหงานายเกว่าช่วยตีตาช่วยตีตา พอดีว่าลูกจานตีลูกเติ้ล นายเอก็บึนไปแป๊บหนึ่งแล้วก็คิดขึ้นได้ว่าอ๋อลูกจานก็คือ ลูกของเมีย ลูกเติ้ลก็คือลูกของผัวอ๋ออันนั้นเข้าใจได้เพราะวันหลังเล่า ช่วยเล่าแต่ช่วยเล่าช่วยเล่า ผัวก็เลยถามว่าทำไมต้องช่วย ก็บอกว่า ลูกเติ้ลตีลูกจาน อันนั้นก็พอจะเข้าใจกันแล้ว แต่ว่าพอวันหลังเล่าเลยตัวว่า อันนี้หนัก ก็เล่นมาเลยหรอกรอบนี้ถึงว่าตีกันหนักเลยรอบนี้ แล้วก็ผัวก็ถามว่าใครตีใครที่ตีกันหนัก เมียก็เลยบอกว่าลูกเติ้ลกับลูกจานรุมกันตีลูกเรา แล้วผัวก็ไม่เข้าใจไงก็เลยมาถามครู ครูก็คิดอยู่แป๊บหนึ่ง ก็ได้เข้าใจได้ว่าโอ้ก็ถามกลับไปว่าเธอมีลูกกันใหม่หรือเปล่า เขาก็บอกว่ามีมาคนหนึ่งอันเลยลูกเราครูก็บอกแบบนั้นเลย อันนั้นวางไปเรื่องหนึ่งแต่เรื่องที่น่าเจ็บหัวมันมีมากกว่านั้นไงลูก คือเรื่องนี้ครูเจ็บหัวหงาต่างงอกไม่ได้ก็เลยต้องมาถามพวกเธอเลยอ่ะ คือปันนี้ลูก คือลูกติดของเมีย นะลูกนะลูกติดของเมียก็เป็นหนุ่มเป็นสาวกันเบ็ดแล้วอ่ะแล้วบังเอิญว่า พ่อของผัว คือพ่อผัว แล้วก็ลูกติดของเมียก็รักชอบกัน คือมันรักชอบกันได้นะลูกนะเพราะว่าไอ้หนูลูกติดเมียไง ไม่ใช่ลูกของลูกเองถูกไหม แล้วก็ รักชอบกันและแต่งงานกัน คือไอ้ตอนแต่งงานมันไม่มีปัญหาลูกแต่ว่าปัญหาจริงๆที่มี มันมีตอนหลังจากนั้นลูก เพราะว่าพ่อผัว ได้กับลูกเมีย แล้วทีนี้ได้ลูกมาหนึ่งคน พอได้ลูกมาหนึ่งคนเนี่ย ผัวก็เลยมาถามครูว่าจะเรียกลูกของ พ่อว่าพรือ ครูก็บอกไปว่าเธอต้องเรียก ว่าน้องที่ก็ลูกของพ่อ ก็บอกครูว่าเรียกไม่ได้สิว่าน้อง เพราะมันไม่ใช่ตั้งแต่ลูกของพ่อ มันเป็นลูกของลูกเมีย สรุปว่าต้องเป็นหลาน แล้วสรุปว่าเราต้องเรียก ลูก ของลูกเมียว่าหลาน หรือว่าเราต้องลูก ของลูกเมีย เราต้องเรียกว่าน้อง แล้วต่อไปพ่อ ต้องมาเรียกเรา ว่า พ่อตา เรียกผัวว่าพ่อตา เรียกเมียว่าแม่ยาย หรือว่าเราจะเรียกกัน เฮ้ เธอคิดแต่ครูเจ็บหัวแล้ว ไม่เอาแล้ว คิดเลยแต่คอมเมนต์บอกครูกันนะ เหนื่อยกินตายโกง ไม่รู้ใจไปได้กันใจก็ไม่รู้